สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดใส่กันไม่ยั้งทางเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องเสียหายยับเยินไฟลุกตามเส้นอุโมงค์และกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเลบานอนอย่างต่อเนื่องใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินและกองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายรถถังของกองทัพ Syria ที่มาทำร้ายชาวดูดใน Syria จะทำให้ระเบิดไฟลุกแต่ก็งานเข้าพบกลุ่มติดอาวุธลูกน้องของอิหร่านเล่นงานคลังน้ำมันของกองทัพสหรัฐในอิรักเสียหายยับเยินไฟลุกเหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลนะครับ โดยเฉพาะหน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮารอมของกองทัพอิสราเอลที่ได้ทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ใช้ทำการก่อการร้ายและหลบภัยจากการโจมตีของกองทัพอิสราเอลนะครับงานนี้อุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็ชะตาขาดถูกกองทัพอิสราเอลจับได้นะครับหลังจากที่ติดตามล่าฮามาสลงไปในรูอุโมงค์ใต้ดินพบว่าไปหลบอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินนะครับและนำมาสู่การโจมตีทำลายอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้จะทำให้เสียหายยับเยินมาในที่สุดตามที่กองทัพอิสราเอลได้ประกาศว่าอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสยาว สามจุดห้า กิโลเมตรในเขตพื้นที่เมืองคานยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซาถูกทำลายลงเมื่อเร็วๆนี้นะครับซึ่งก็มีมากมายเหลือเกินอุโมงค์ใต้ดินฮามาสได้พี่น้องไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรนักหนานะครับระเบิดแล้วระเบิดอีกก็ยังไม่หมดสักทีนะครับโดยกองทัพอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ระบุว่าอุโมงค์ดังกล่าวนั้นถูกค้นพบโดยกองกำลังกองพลทหารคาเฟอร์นะครับและหน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮารอมชั้นยอดของกองทัพอิสราเอลซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษระหว่างปฏิบัติการทางตอนใต้ของเมืองคานยูนิสซึ่งอุโมงค์ดังกล่าวนั้นเชื่อมต่อกับเส้นทางใต้ดินอื่นๆและยังมีห้องหลายห้องที่เจ้าที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้พักอาศัยอีกด้วยตามที่กองทัพอิสราเอลระบุไว้ซึ่งกองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุว่ากองกำลังคัฟเฟอร์ยังได้ทำลายสถานที่ที่ใช้เก็บอุปกรณ์ระเบิดรวมถึงอาวุธที่พบอีกด้วยนะครับงานนี้จึงนำมาสู่การระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับไม่หมดสักทีไม่รู้ว่าจะสร้างทำไมนักหนานะพี่น้องสร้างมาก็ใช้ในการก่อการร้ายในการทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์และทำการลักพาตัวประกันเข้ามาในอุโมงค์เป็นการกระทำที่ ไม่ดีนะครับเป็นการกระทำที่ชั่วร้ายมากๆและสุดท้ายกองทัพอิสราเอลก็ตามมากวาดล้างอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาวางระเบิดทำลายเสียหายซัดตึ้มซัดตึ้มแบบนี้นะครับไม่สามารถใช้เป็นฐานก่อการร้ายได้ต่อไปซึ่งก่อนที่กองทัพอิสราเอลจะระเบิดนั้นก็ค้นหาตัวประกันก่อนแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่พบตัวประกันสักทีทำให้รู้ว่าฮามาสเอาไปเก็บไว้ในอุโมงค์ห้องไหนนะครับพี่น้องแต่สุดท้ายแล้วอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้ก็ทำลายไปเรียบร้อยแล้วนะครับกลายเป็นเศษอิฐเศษปูนในพื้นที่ฉนวนกาซาต่อไปนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลที่ได้ทำลายเพื่อนรักของฮามาสก็คือกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับที่มีที่ตั้งอยู่ในทางประเทศเลบานอนนะครับพี่น้องที่งานนี้หน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลสืบทราบว่า Hezballah นั้นมีการเคลื่อนไหวในการซ่องสุมอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลในอนาคตอันใกล้และอันไกลต่อไปนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยไว้จึงได้ส่งเครื่องบินรบเทพทั้ง เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า เอฟ สามสิบห้า ถล่มโจมตีตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในหุบเขาเบกาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเลบานอนนะครับในช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่น้องที่มีเหตุการณ์ยิงโจมตีใส่ไม่ยั้งด้วยเจแดมที่มีหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ทำลายทั้งยุทโธปกรณ์ฐานที่มั่นคลังแสงต่างๆของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่อยู่ในบริเวณหุบเขาเบกานะครับสัตตึมสัตตึมแบบนี้ซึ่งตอนแรกแอดมินก็รายงานไปรอบหนึ่งแล้วนะครับและมาขยายผลเพิ่มเติมครับที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่วิดีโอเพิ่มเติมมาเห็นว่าระเบิดเจแดมของพวกเขานั้นรุนแรงมากมายแค่ไหนนะครับจนทำให้สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเลบานอนนั้นต้องเสียหายยับเยินหายวับไปในพริบตากลายเป็นเศษปุ๋ยในดินแดนของประเทศเลบานอนอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับจากการที่ไม่เข็ดไม่จำจะมาทำร้ายประเทศอิสราเอลนะครับเพื่อช่วยฮามาสเพื่อนรักแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดเองถูกกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่แบบนี้จะทำให้สมาชิกระดับสูงและระดับล่างของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากอย่างต่อเนื่องและสูญเสียยุทโธปกรณ์จำนวนมากอย่างต่อเนื่องที่เก็บไว้เพื่อกองทัพของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เองแต่ในเมื่อมาเล่นกับอิสราเอลอิสราเอลก็ไม่ยอมนะครับไม่ปล่อยให้เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลยังนำมาสู่การทำลายล้าง Hezbollah ในเลบานอนแบบนี้เสียหายยับเยินแบบนี้ไปในที่สุดนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏ และเหตุการณ์ต่อมานะครับก็ยังเป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลที่งานนี้ได้ถล่มภัยคุกคามที่อยู่ในประเทศซีเรียนะครับเพื่อช่วยเหลือพันธมิตรของพวกเขาที่เป็นชาวดรุซในประเทศซีเรียที่มีการสู้รบและมีเหตุการณ์ปั่นป่วนในประเทศซีเรียนะครับที่ชาวดรุซสู้รบกับชาวเบดูอินรวมถึง กองทัพของรัฐบาลซีเรียชุดใหม่ด้วยนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ทำลายรถถังของรัฐบาลซีเรียรวมถึงมุสลิมเบดูอินนะครับที่เป็นศัตรูกับชาวรุสพันธมิตรของอิสราเอลนะครับจะทำให้รถถังของกองทัพรัฐบาลซีเรียนั้นเสียหายไปไม่น้อยนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่เล็งยิงแล้วในขณะเคลื่อนที่ด้วยนะครับกองทัพอากาศอิสราเอลก็ถล่มโจมตีได้อย่างแม่นยำนะครับพี่น้องสตึมสตึมแบบนี้บางคันก็แหลกละเอียดไปแล้วนะครับบางคันก็มีไฟลุกให้เห็นจากรถถังเทพของซีเรียกลายเป็นรถถังปิ้งไก่ดีๆนี่เองนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏจากการที่รถถังเหล่านี้จะมาทำร้ายเพื่อนของอิสราเอลอย่างชาวดูนะครับสุดท้ายก็ชะตาขาดเองถูกกองทัพอิสราเอลช่วยเพื่อนนะครับจนทำให้รถถังของซีเรียไฟลุกจนกลายเป็นรถถังพ่นไฟไปนี่เองนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่งานเข้าสหรัฐอยู่เหมือนกันนะครับพี่น้องเมื่อได้มีโดรนจำนวนสองลำนะครับที่เป็นของกลุ่มติดอาวุธในพื้นที่ตะวันออกกลางลูกน้องของอิหร่านได้โจมตีคลังน้ำมันในอิรักนะครับที่อยู่ในส่วนของสหรัฐควบคุมอยู่จนทำให้เกิดไฟไหม้และต้องหยุดดำเนินการนะครับโดยการโจมตีครั้งนี้ข่าวระบุเพิ่มเติมว่ามีแนวโน้มจะดำเนินการโดยกลุ่มติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในตะวันออกกลางนะครับที่มีภาพความเสียหายเกิดขึ้นที่แสดงให้เห็นไฟลุกน้ำมันในพื้นที่ของประเทศอิรักนะครับพี่น้องที่ระบุว่าเป็นแหล่งน้ำมันที่ชื่อซาซางนะครับที่สหรัฐบริหารจัดการในอิรักซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันนี้นะครับพี่น้องจะทำให้ไฟลุกคาดว่าเสียหายน้ำมันไปไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่อิหร่านนั้นก็อยากจะแก้แค้นสหรัฐนะครับและได้มีลูกน้องที่เป็นกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางแล้วก็ส่งโดรนมาโจมตีคลังน้ำมันแห่งนี้จะทำให้เสียหายไปซึ่งคาดว่าสหรัฐอเมริกาน่าจะมีแผนโจมตีสวนกลับกลุ่มติดอาวุธที่ส่งโดรนมาโจมตีคลังน้ำมันของสหรัฐในอิรักแห่งนี้ต่อไปไม่นานนี้แน่นอนก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ